สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่บ้านนะคะ หรือว่าไข่ไก่ชนนะคะ คือจะไม่ให้เขาฟักนะคะ ก็เลยเอามาใช้งานก่อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องซื้อหรือว่าลงทุนนะคะ เดี๋ยวเราไป เคาะไข่นะคะ อันนี้ไข่อาจจะ เสียแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นนะคะ ไข่ถ้ามีเชื้อของเขาอยู่ ก็จะเริ่ม เป็นสายเลือดนะคะ ถ้ามีเชื้ออยู่ ถ้าเราไม่เอาใส่ตู้เย็น เชื้อนั้นก็ จะเสียนะคะ แต่สำหรับการทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ โดยมากเขาก็จะใช้ เขาเรียกอะไรนะ ไข่ที่ทำเป็นแก๊สไข่เน่า ก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอม ที่ได้ มีผู้ที่บอกบ้านไร่วังพยอมมาเขาบอกมาอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ จากการที่เรามาดูใน ช่อง YouTube ต่างๆนะคะ ก็เป็นครูที่จะสอนเราได้เป็นอย่างดีนะคะ ในแต่ละวิชาในแต่ละบทเรียนจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่าถนัดใครถนัดมันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ ตีไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ผงชูรส บางคนก็จะใส่กะปิ บางคนก็จะใส่น้ำปลานะคะ บางคนก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดและก็แต่ ที่ใครมีนะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมก็ ใช้น้ำปลามาแต่ต้นนะคะ ก็จะใช้น้ำปลานะคะ ใช้น้ำปลา2ช้อนนะคะ เพราะไข่3ลูก ใช้ผงชูรส1ช้อนโต๊ะนะคะ บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ดูหลายๆท่านนะคะ เขาไม่ใส่ชูรสก็มีนะคะ บางคนก็ใส่แต่ไข่อย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ความสามารถของแต่ละคนนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอเวลาตีแป๊บ ตอนนี้เราก็ ตีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรอก ลงขวด ที่บ้านไร่วังพยอมได้กรอกน้ำไว้นะคะ น้ำอันนี้บ้านไร่วังพยอม เปิดจากน้ำบาดาลใส่ โอ่งไว้นะคะ ใส่ไว้เป็นเดือนๆเลยนะคะ เพื่อให้ เขาตะกอนหินปูนนั้น ตกตะกอนนะคะ บ้านไร่วังพยอมเคยทำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะคะทำมา3 ปียังขาวจั๊วะเลยนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ในตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มทำใหม่ๆนะคะเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ทำเป็นแล้วนะคะ สำหรับขวดนี้นะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมบอกว่าทำมา3 ปี น้ำยังใสแบบนี้อยู่นะคะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะปล่อยจนขวดจมดินจมโคลนเลยเพิ่งจะไป ล้างเกลาๆมานะคะเดี๋ยวจะลองมาทำในสูตรตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะเป็นไหมนะคะ2 ขวดนี้นะคะ ขวดเล็กๆนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ทำเป็น 40-50 ขวดนะคะแต่ไม่แดงเลยสักขวดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดใส่ ขวดกันนะคะ โดยการใช้กรวยนะคะ ก็ ขวดใหญ่นี้จะใช้2 ช้อนนะคะหรือใช้ช้อนครึ่งก็ได้ ปกติแล้วจะใส่ไม่ต้องมากนะคะใส่ให้พอดีพอดีนะคะ ถ้าขวดเล็กแบบนี้ก็ ใส่ขวดละช้อนนะคะ แต่ขวดใหญ่ บรรจุ6 ลิตรก็จะใส่2 ช้อนนะคะ เราจะใส่ หัวเชื้อทุกขวดนะคะส่วนขวดเล็ก2 ขวดนี้นะคะ3 ปีนะคะที่ทำแล้วไม่เป็นนะคะ มาวันนี้ก็เอาน้ำเดิมนะคะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะ แต่มาใส่หัวเชื้อลงไปใหม่นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นนะคะ สำหรับครั้งนี้ ก็มาต้องมารอลุ้นกันอีก1 เดือนต่อไปนะคะว่าเขาจะแดงหรือเปล่านะคะ บางท่านบอกว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะแดงแล้วบางท่านบอกว่าประมาณ20 วันบางท่านบอก2 เดือนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สำหรับที่บ้านไร่วังพยอมทำแล้วก็ ที่ได้หัวเชื้อนี้มานะคะกับขวดนู้นนะคะ แล้วก็ยังอยู่ทาง หน้าบ้านอีกนะคะ ใช้ระยะเวลา18 วันนะคะสีจะแดงเข้มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเขย่าขวดกันนะคะ ขวดนี้น้ำ3 ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ยอมแดงนะคะ คิดว่าจะแดงไหมคะเพื่อนๆ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ เขามีใยฝ้าข้างในขาวๆนะคะสำหรับน้ำบ้านไร่วังพยอมไม่ได้ถ่ายออกนะคะ ใช้น้ำเดิมเลยนะคะ เมื่อเขย่าออกมามีฝ้าติดขวดนะคะขาวๆออกมานะคะ ก็รอลุ้นขวดนี้กันนะคะ2 ขวดเล็กนี้ค่ะ ที่ว่า3 ปีแล้วไม่ยอมเป็นยังขาวเหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีฝ้าติดอยู่กับขวดนะคะ บ้านไร่วังพยอมจะทำไว้มาก เพราะว่าใช้ในสวนด้วยนะคะ ใช้ทั้งในสวนทั้งในไร่ ในไร่อ้อยไร่มันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วแล้วก็มาตั้งตากแดดไว้นะคะ ก็รอดูผลนะคะว่าเขาจะแดงเพิ่มขึ้นหรือว่าจะสีซีดลงนะคะ ถ้าเป็นผลก็คงจะแดงเข้มขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำเราได้ เอาใส่โอ่งเตรียมไว้เป็นเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ